สวัสดีครับ ในที่สุดเวลาก็ได้เดินทางใกล้เข้ามาถึงทุกขณะ กับนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ในปีนี้จะเป็นการหวนกลับมารีแมตช์กันระหว่างเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูล โดยเรอัลมาดริดนั้นคือแชมป์ สิบสาม สมัยในรายการนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่ามาดริดสามารถคว้าแชมป์ได้ในปีนี้ มันจะทำให้ในช่วง สิบ ปีหลังสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรอัลมาดริดสามารถคว้าแชมป์ได้ถึง ห้า ครั้งจาก สิบ ครั้งที่ผ่านมา โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดเส้นทางของทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดว่าพวกเขาต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง กว่าที่จะฝ่าฟันจนมาถึงณกรุงปารีสสนามสตาดเดอฟรองส์ได้ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง เอ วาย ยี่สิบสี่ แบรนด์น้องใหม่มาแรงมีครบครันทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ฝากถอนไวแฟร์กับผู้เล่น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยในรอบแบ่งกลุ่มเรอัลมาดริดนั้นถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม ดี ร่วมกับอินเตอร์มิลาน ชัคตาร์โดเนตและเชอริฟ ซึ่งในเกมนัดแรกเรอัลมาดริดนั้นบุกไปเฉือนเอาชนะอินเตอร์มิลานได้ถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของโรดริโก้ในนาทีที่ แปดสิบเก้า ต่อมาเกมในนัดที่สองเรอัลมาดริดนั้นพ่ายแพ้คาบ้านต่อเชอริฟไปแบบสุดช็อกหนึ่งประตูต่อสองแล้วมันทำให้ทีมนอกสายตาอย่างเชอริฟทะยานขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงเหนือเรอัลมาดริดและอินเตอร์มิลาน ซึ่งเกมในนัดที่สามเรอัลมาดริดนั้นกลับมาโชว์ฟอร์มโหดอีกครั้งแล้วบุกไปไล่ยิงชัคตาร์โดเนตเละเทะห้าประตูต่อศูนย์ต่อมาเกมในนัดที่สี่เรอัลมาดริดย้ำแค้นด้วยการเปิดซานติอาโกเบอร์นาบิวเฉือนเอาชนะชัคตาร์โดเนตไปได้สองประตูต่อหนึ่งจากสองประตูของคาริมเบนเซม่าที่ในท้ายที่สุดเขาจะกลายเป็นดาวซัลโวของศึกแชมเปี้ยนลีกในปีนี้ หลังจากนั้นเกมในนัดที่ห้าทัพราชันชุดขาวยังแรงไม่หยุดบุกไปชำระแค้นต่อเชอริฟถึงถิ่นสามประตูต่อศูนย์ต่อมาเกมในนัดที่หกเรอัลมาดริดนั้นเปิดซานติอาโกเบอร์นาบิวสอนเชิงเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้สองประตูต่อศูนย์ซึ่งนั่นทำให้จากการลงสนามหกนัดของมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่มดีพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ห้านัดและแพ้ไปหนึ่งนัดเก็บไปได้สิบห้าคะแนนยิงไปได้สิบสี่ประตูเสียไปสามประตูทะลุผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยฐานะทีมอันดับที่หนึ่งของกลุ่มดีส่วนทีมอันดับที่สองนั้นตกไปเป็นของอินเตอร์มิลานต่อมาในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเรอัลมาดริดนั้นต้องโคจรมาพบกับด่านใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงที่นำทัพมาโดยเลโอเนลเมสซี่ เนย์มาร์และคิลิยันเอ็มบัปเป้ซึ่งเกมในนัดแรกเป็นเปเชที่กุมความได้เปรียบเหนือเรอัลมาดริดได้ก่อนหลังจากที่เอ็มบัปเป้มายิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายช่วยให้เปเชเฉือนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อมาเกมในนัดที่สองที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวบ้านของเรอัลมาดริดเปเชนั้นบุกมาขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของเอ็มบัปเป้อีกครั้งแต่ทว่าในช่วงครึ่งเวลาหลังคาริมเบนเซม่านั้นองลงและซัดแฮตทริกพาเรอัลมาดริดพลิกกลับมาเอาชนะเปเชไปได้สามประตูต่อหนึ่งและทำให้ทัพราชันชุดขาวพลิกนรกผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายด้วยสกอร์รวมที่เอาชนะเปเชไปได้สามประตูต่อสองซึ่งเกมในรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดต้องโคจรมาพบกับเชลซีซึ่งเกมในนัดแรกจากความสุดยอดของคาริมเบนเซม่าที่ซัดแฮตทริกอีกครั้งและช่วยให้ทัพราชันชุดขาวบุกไปเอาชนะเชลซีได้ถึงถิ่นสามประตูต่อหนึ่งต่อมาเกมในนัดที่สองที่บ้านของมาดริดเชลซีนั้นบุกมาขึ้นนำไปก่อนถึงสามประตูต่อศูนย์ซึ่งเกมมันทำท่าว่าจะจบลงด้วยสกอร์นี้อยู่แล้วแต่จากหมากเปลี่ยนเกมของอันเชลอตติที่ส่งโรดริโก้ลงมาในนาทีที่เจ็ดสิบแปดและหลังจากนั้นสองนาทีโรดริโก้ก็มายิงประตูช่วยให้เรอัลมาดริดไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามและต้องไปสู้กันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษซึ่งก็เป็นเบนเซม่าที่มาโหม่งประตูช่วยให้เรอัลมาดริดไล่มาเป็นสองประตูต่อสามและจบเกมไปด้วยสกอร์นี้และนั่นทำให้ทัพราชันชุดขาวพลิกนรกผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์รวมที่เอาชนะเชลซีไปได้ห้าประตูต่อสี่ ต่อมาเกมในรอบรองชนะเลิศเรอัลมาดริดนั้นต้องโคจรมาพบกับทีมสุดแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งเกมในนัดแรกเรอัลมาดริดนั้นบุกไปพลาดท่าพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้มาก่อนด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม และต่อมาเกมในนัดที่ สอง ที่ซานติเอโกเบอร์นาบิวเรอัลมาดริดนั้นตกที่นั่งลำบากแบบสุดๆหลังจากที่โดนแมนซิตี้บุกมาขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของริยาดมาเลสในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งเกมมันทำท่าว่าจะจบลงด้วยชัยชนะของแมนซิตี้อยู่แล้วแต่ทว่าในนาทีที่ เก้าสิบ โรดริโก้นั้นมายิงประตูช่วยให้มาดริดตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งและหลังจากนั้นหนึ่งนาทีโรดริโก้ก็มาโขกประตูขึ้นนำให้กับเรอัลมาดริดได้สำเร็จซึ่งผลมันจบลงด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งและทำให้ต้องไปสู้ต่อกันในช่วงต่อเวลาพิเศษและก็เป็นคาริม เบนเซม่าที่มายิงจุดโทษช่วยให้ทัพราชันชุดขาวเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งและทำให้เรอัลมาดริดพลิกนรกผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์รวมที่เอาชนะแมนซิตี้ไปได้หกประตูต่อห้าและนั่นทำให้ทัพราชันชุดขาวทะลุผ่านเข้าไปรีแมตช์นัดชิงชนะเลิศกับทัพหงแดงลิเวอร์พูลที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยปราบพยศมาแล้วในนัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ซึ่งมันจะเป็นการย้ำแค้นของเรอัลมาดริดหรือพวกเขาจะถูกชำระแค้นจากลิเวอร์พูลทุกคนก็คงจะได้รู้พร้อมกันในเร็ววันนี้ในนัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสณสนามสตาดเดอฟรองส์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเส้นทางสู่ปารีสสตาดเดอฟรองส์ของเรอัลมาดริดและคิดว่านัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้เรอัลมาดริดหรือลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายชนะยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ